สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันนี้นะครับกลับมาพบกับ เกม Tank Firing กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอรถถังที่ได้มาใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถที่จะเก็บสะสมนะครับ มีรถใช้งานแล้วถึง 5 คันนะครับ แต่ในคลิปวันนี้นะครับจะเป็นรถนะครับ จากอินเดียนะครับอันนี้คันแรกเนาะ MI วันนี้รถจากอินเดียนะครับ อ่านว่า Arjun นะครับ Arjun MK1 ความเสียหายนี่อยู่ที่ 1,107 นะครับ นี่นะครับสีสันก็เป็นแบบว่า สีน้ำตาลนะครับ ลักษณะเหมือนรถ กลางทะเลทรายประมาณนี้นะครับ ก็เท่ไปอีกแบบนะครับ ความสามารถนะครับด้านล่างขวานะครับกลมๆนะครับเห็น เป็นกลมๆผมก็ คาดว่านะครับอาจจะเป็นกับระเบิดหรือเปล่านะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ MI ตัวแรกที่ได้มานะครับ มันจะเป็นแบบว่าโลบาเรียครับชั่วขณะ ก็ตอนนี้นะครับ เก็บไป5คันแล้วนะครับตอนนี้ก็ ความแรงนะครับของปืนนะครับเป็นอันดับ2ที่ได้มานะครับนี่นะครับ เวลาที่เราจะเข้าเล่นนะครับเราก็ต้องเลือกนะครับกดเลือกมา1คัน ได้คันเดียวนะครับเวลาเล่น จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนรถ เหมือนกับหุ่นยนต์วอลโรบอทได้นะครับ เลือกมาคันเดียวเมื่อสมมุติว่าเรา โดนยิงนะครับ
Team deathmatch. Get your teeth out.
ระเบิด
Time to hunt.
เริ่มต้นใหม่ก็รถคันเดิมนะครับนี่ Deathmatch นะครับเป็นเกม Deathmatch ลักษณะการเล่นนะครับผมชอบแบบว่า แนวซุ่มยิงนะครับ มาแล้วโอ้โหคันแรก
First blood.
ความแรงใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนมากที่ผมเล่นมาสักพักจะสังเกตว่าทีม คนอื่นนะครับเขาจะ บุกไปถึง ข้างหน้าเลยนะครับ นี่ฝั่งแดงมาถึงบ้านเลย เรียบร้อย 2
Double kill.
ผมว่าดักซุ่มยิงนั้นน่าจะชัวร์กว่านะครับ ส่วนมากผมเล่นจะไม่โดนคิวนะครับจะไม่โดน จะมีอยู่เกมเดียวที่ว่า ตายไป2ครั้งนะครับ เอ้ยอุ้ยเกือบ ฉากกราฟิกต่างๆก็ทำได้ดีนะครับเกมนี้ ดูสวยแล้วก็สมจริงมากเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมดัก ทางซ้ายเหมือนเป็นจุดเกิดนะครับที่วิ่งโผล่มา เอา
Triple kill.
ร้อย หาจังหวะซุ่มยิงนะครับลมเหมือน War Robot ยุคแรกนะครับ อาศัยจังหวะ ในการเล่นนะครับการเข้าทำจู่โจม นี่นะครับถ้ามีวงสีแดงนี่คือ ศัตรูจะยิง missile ไปจากท้องฟ้าครับต้องคอยหลบ พอชุนรถคันนี้นะครับก็ การเคลื่อนที่ ความเร็วใช้ได้นะครับ รถถังจากอินเดียนะครับ โอ้โห
Ultra kill.
จับเป็นหนึ่ง การเล่นนะครับเกมนี้ก็คือว่า ทีมไหนคิวก่อนได้ถึง20นะครับก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
Rampage.
ทางซ้ายมือบนครับตอนนี้17แล้ว อีก3คันครับ
Unstoppable.
รถถัง tier 1นะครับ อันนี้มีโล่นี่นะครับ ยิงโล่ครับ ติดโล่ MI นะครับรถถังคันแรกที่เห็นนะครับ คลิปแรกนะครับ damage กระสุนอยู่ที่300กว่าๆเท่านั้นนะ กระสุนไม่แรงเท่าไหร่ แม่
Victory!
โผล่มาอีกคัน ชนะพอดี เนี่ยหล่อๆรถถังสีน้ำตาลครับโอรชุน มันมาเลยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ